เมื่อจะกล่าวถึงลอตเตอรี่ใครๆก็อยากจะมีดวงถูกลอตเตอรี่สักครั้งในชีวิต อย่างน้อยก็ขอสักหนึ่งใบรางวัลที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลถึง 6 ล้านบาท แค่คุณถูกเลขตรงๆ 6 หลักด้วยกัน หลายคนฝันมากจะถูกรางวัลเป็นอย่างมาก แม้แต่ดิฉันสมหญิงเองก็อยากจะถูกรางวัลกับเขาบ้าง แต่ดวงวาสนาของสมหญิงคงมีบุญไม่ถึง แต่รู้หรือเปล่าว่าบางคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกลับเศร้าใจ ในภายหลังหลังจากถูกรางวัลวันนี้สมหญิงจะขอยกตัวอย่างบุคคลที่ถูกรางวัลในไทย จากดวงดีกลายเป็นทุกขลาภ อันดับหนึ่งหวย 30 ล้านอลเวง ระหว่างครูปรีชาและหมวดจรูน ซึ่งต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 หมายเลข 5 3 3 7 2 6 จำนวน 1 ชุด 5 ใบ เงินรางวัล 30 ล้านบาทเป็นของตัวเอง โดยมหากาพย์หวยอลเวงเริ่มจากครูปรีชาอ้างว่าเป็นผู้ถูกรางวัลแต่สลากชุดนั้นได้หายไปหลังซื้อกับนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจบ้าบิน เจ้าของแผงสลากเจ้าประจำในตลาดเรดซิตี้ จังหวัดกาญจนบุรี โดยก่อนหน้านั้นเจบ้าบินยืนยันซื้อสลากเจ้าปัญหามาจากนางสาว พัชริดาพรหมตาหรือเจพัทและมีนางปนัญชยาสุขผลหรือเจเกียว ตัวละครอีกคนเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพัน และในที่สุดเจทั้ง3คนจึงเป็นพยานแวดล้อมให้กับครูปรีชา ส่วนฝ่ายหมวดจรูนก็อ้างว่าเป็นเจ้าของสลากเป็นผู้นำสลากไปขึ้นเงิน 30 ล้านบาท เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2560 ก่อนนำไปฝากบัญชีธนาคาร 25 ล้านบาท ส่วนอีก 5 ล้านได้เบิกนำไปใช้ และต่อมาครูปรีชามีการแจ้งความดำเนินคดีว่าสลากที่หมวดจรูนเอาไปขึ้นเงินเป็นของตนเองที่ทำหล่นแล้วหายไป จึงนำไปสู่การอายัดเงินในบัญชีเอาไว้ คดีหวยอลเวงเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อบิ๊กนายตำรวจเมืองกาญจนบุรี เรียกตัวหมวดจรูนไปคุยที่บ้านพักส่วนตัว เพื่อเจรจาให้ยอมรับว่าได้เก็บสลากไปจริง ก่อนที่หมวดจรูนมีการแจ้งความกลับครูปรีชาและไปตรวจ DNA เก็บลายนิ้วมือที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อพิสูจน์ว่าสลากเป็นของตัวเอง เคสหวยอลเวงไม่มีทางจะจบลงง่ายๆ เพราะต่างฝ่ายต่างฟ้องกันไปมา 30 ล้านบาทเป็นเหตุทำให้คนถูกหวยตัวจริงไม่สามารถใช้เงินที่ถูกรางวัลมาได้อย่างสบายใจ แถมต้องเสียเวลาไปให้การต่อศาลอีก อันดับ 2 เสี่ยปานอดีตรปภ.หนุ่มอุดรดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2558 หมายเลข 7 4 3 1 4 8 จำนวน 5 ใบ 30 ล้านบาท หลังจากถูกรางวัลที่ 1 รับเงินก้อนใหญ่มาแล้วก็มีเรื่องกับภรรยาจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล และหลังจากนั้นก็ได้แยกทางกันอยู่ โดยเสี่ยปานหรือนายยงยุทธแก้วสวนจิตได้กลับมาอยู่ที่บ้านที่อำเภอหนองหานซื้อที่ซื้อทางจำนวน 30 ไร่และสร้างบ้านเอาไว้ขุดบ่อเลี้ยงปลาซื้อวัวมาเลี้ยงเกือบ 20 ตัวใช้ชีวิตเรียบง่ายเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับพี่สาว จนกระทั่งป่วยเป็นโรคหัวใจและเสียชีวิตลง และได้ทำพินัยกรรมไว้ ซึ่งมรดกส่วนใหญ่มอบให้ลูกชายที่เกิดกับอดีตภรรยา และมีพี่สาวของเสี่ยปานเป็นผู้จัดการมรดก แต่เรื่องราวทั้งหมดกลับไม่จบลงหลังเสี่ยปานเสียชีวิต เพราะอดีตภรรยาได้ออกมาเรียกร้องกับสื่อว่า ลูกชายไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงไว้ ตามพินัยกรรมที่ระบุว่ามอบเงินให้ลูกชาย 2 ล้านบาท โดยให้พี่สาวเสี่ยปานต้องจ่ายเงินรายเดือนให้ลูกชาย เดือนละ 7,000 บาท พี่สาวได้ขาย บ้านและรับเงินจากการขายบ้านของเสี่ยปาน แถมยังเอาเงินของหลานไปด้วยไม่ได้ทำตามที่เสี่ยปานสั่งและพี่สาวเสี่ยปานได้ถูกหมายสั่งจับตัวจากตำรวจอีกด้วย เรื่องเพราะเงินแท้ๆทำให้เกิดปัญหา อันดับ 3 เสี่ยถูกหวย 6 ล้าน แต่ถูกจับคดีฆ่าคนนายประสาทแรงทองอายุ 53 ปี เป็นผู้เสียหายนายประสาทกล่าวว่าเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 64 ตนได้รับหมายเรียกจากตำรวจสอพอ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ก่อนหน้านี้มีญาติผู้ตายได้เข้าแจ้งความว่าตนไปทำร้ายวัยรุ่นชายจนเสียชีวิตเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ทั้งที่ตนไม่ได้รู้จักกับผู้ตายเป็นการส่วนตัว และวันที่ 15 ธันวาคม 64 ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุตนได้เดินทางไปงานศพญาติที่หมู่บ้านพูนทรายจริง แต่หลังเสร็จธุระก็เดินทางกลับบ้านทันที กระทั่งมีหมายเรียกดังกล่าว อย่างไรก็ตามเชื่อว่าที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีนั้นเนื่องจากมีบุคคลกลุ่มหนึ่งทราบข่าวว่าตนถูกรางวัลที่ 1 ได้เงินจำนวน 6 ล้านบาท จึงกู่เรื่องกลั่นแกล้งเพื่อเรียกเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี เรื่องนี้สมหญิงเองก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงเท็จแค่ไหนหรือเพราะเงิน 6 ล้านเป็นเหตุให้ถูกกลั่นแกล้ง อันดับ 4 นายไพบูลย์อายุ 40 ปี ถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 หลังจากตนทราบว่าถูกหวยก็ได้ชวนเพื่อนๆมาฉลอง แต่หารู้ไม่ว่าตัวเองจะตายในวันถัดมานางอ้อมอายุ 59 ปี ผู้เป็นแม่ของนายไพบูลย์เล่าว่าก่อนที่ลูกชายของตนจะมาเสียชีวิตได้โทรมาบอกว่าถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 ในเลข 6 1 3 1 0 5 งวดที่ 16 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมาโดยตนเองได้บอกกับลูกชายด้วยว่าให้ระวังเพราะอะไรที่เราได้อะไรง่ายๆนั้นเราจะต้องสูญเสียอะไรบ้างอย่างไปแต่ไม่คิดว่าการสูญเสียในครั้งนี้จะเป็นลูกชายตัวเองรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ซึ่งศพจะนำกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อทำพิธีทางศาสนาสำหรับเคสนี้สมหญิงว่าคงจะดีใจมากไปดื่มฉลองหนักเกินไปและอาจจะมีโรคประจำตัวพ่วงด้วยหรือเปล่าจึงทำให้เสียชีวิต อันดับ 5 แม่ค้าขายหวยถูกหวย 42 ล้านย้อนไปเมื่อปี 2555 นางนันทาอายุ 51 ปี แม่ค้าขายลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2555 เลขรางวัล 6 3 9 5 0 0 ได้รับเงินรวมทั้งสิ้น 42 ล้านบาท กลายเป็นข่าวครึกโครมในขณะนั้น โดยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเป็นส่วนที่เหลือเนื่องจากขายไม่หมดซึ่งเจ้าตัวคิดว่างวดนี้คงต้องขาดทุนแน่นอนเป็นเงินหลายแสนบาท แต่แล้วโชคก็เข้าข้างเมื่อลอตเตอรี่ทั้งหมดกลับถูกรางวัลรวมเป็นเงินถึง 42 ล้านบาท และตั้งใจเอาไว้ว่าจะแบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปทำบุญ แต่แล้วความเศร้าก็มาเยือนเมื่อผ่านไปเพียง 3 เดือน คุณนันทาเศรษฐีใหม่ต้องประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตพร้อมกับสามี ทั้งที่เพิ่งได้รับโชคก้อนโตมาเพียงไม่นาน หญิงว่าชีวิตคนเราก็ต้องการโชคลาภกันสักครั้ง แต่ก็ไม่อยากให้เกิดทุกขลาภสมหญิงอยากจะใช้เงินอย่างสบาย แต่ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่บุญกรรม ถ้าชอบสมหญิงฝากกดติดตามและให้กำลังใจสมหญิงและเพื่อนๆด้วยนะคะ